อ๋อแสนแสบอวยพรวันเกิดให้ลูกหน่อยนี่ Happy Birthday พี่อ้วน นี่พี่อ้วนลูกพ่อแสบอ่ะ Happy Birthday หนูแสบ นี่สามขวบแล้วค่ะ พวกหนูสองคนเป็นลูกพ่อแสนแสบ สีหน้าเหมือนกันเลย ครอบครัวตัวสลิดของเราเนี่ยดูสิพี่อ้วน อืมอ้าวไม่ถูกกันนะพี่น้องเขาไม่ถูกกันนะ โอ้พี่อ้วนสามขวบแล้วขอให้แข็งแรงนะคะ เออไม่เป็นอะไรเพิ่มกว่านี้นะลูกนะหนูแสบด้วยมันใช่หนูแสบ หนูแสบก็ สนิทกับพี่อ้วนได้แล้วนะคะ ไม่เอาค่ะตอนนี้หนูโดนพี่อ้วนทิ้งไว้ห้องใต้บันได เขาก็เลยไม่สนิทกับใครนะเขาโดนคุณแม่คุณยายทิ้งไว้ ดูสิ ลองพี่น้องเขา เอา พ่อแสนแสบ หนูแสบ พ่อแสนแสบพี่อ้วน Happy Birthday ค่ะสามขวบ